พอพอสำเภาไม้หันอากาศทอทหารทอทง
ทอทหารทอธงหรือรอเรือ
ทอเอ่อรอเรือค่ะ
รอเรือพัดเตชะไพบูลย์
ใช่ คือเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเขาก็ใช้ชื่อพัดเตชะไพบูลย์เนี่ยใช้คำว่าเตชะไพบูลย์เนี่ยหากินเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วแล้วตอนนี้ก็คือเขาเอาเรื่องเราเนี่ยไปไปพูดไปเผยแพร่ให้ทุกคนแล้วก็ไปบอกว่าเนี่ยเขาสามารถพาเข้าวงการได้นะเออ
อืมอืมอืม
เออเนี่ยถ้าอยากจะทำศัลยกรรมหรืออยากสวยอย่างนี้ก็เอาเงินมาให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากเราเขาอ้างด้วยไหมคะว่าอย่างอ้ำอะไรเงี้ยเขาเป็นคนพาไปศัลยกรรมหมดเลย
ใช่ค่ะเขาเขาบอกว่าหญิงลีเขาเป็นคนทำหน้าให้หญิงลีทำหน้าให้พี่ปูกองทอง
อ๋อ ทำให้เองเลยอืม
ใช่ค่ะเป็นคนแบบทำให้หมดเลยเนี่ยทำมาเนี่ยจนสวยเลยนะอะไรประมาณเนี้ยทำให้ผู้หญิงคนอื่นอ่ะเห็นแล้วเขาก็มีรูปถ่ายคู่กับเราจริงๆไงคะมันกลายเป็นแบบมันไปสร้างความน่าเชื่อถือ
อืม อืมอืม อืม จริงๆแล้วตัวเรารู้จักกับเขาใช่ไหม
ใช่มันเป็นคนใกล้ตัวมากซึ่งแบบตอนแรกแบบตกใจ
รู้จักได้ไง
รู้จักเพราะว่าเขามาเอ่อตีสนิทในไลน์ซึ่งเราเข้าใจว่าเขาเป็นเขาเป็นแฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือพอเขาได้ไลน์ส่วนตัวไปเขาก็แชทคุยมาเลยใช่ไหมอืมอืมอืม
ซึ่ง ใช่ใช่ค่ะแล้วเขาก็พยายามดึงเราเข้าไปในกลุ่มที่มีอ้ำพัชราภาหญิงลีหนุ่ยอำพลแล้วก็มีนักธุรกิจอีกหลายๆคนที่เขาแบบพยายามจะแบบ
ตีสนิท
ทำให้ให้เราน่าเชื่อถืออะให้เรารู้สึกแบบอยากลงทุนแล้วก็มีคนที่ลงทุนกับเขาเนี่ยไปเยอะมากซึ่งมันก็เป็นตั้งแต่หลักหมื่นจนหลักแสนแล้วนะคะแต่ที่รู้ๆก็มีตอนนี้มากที่สุดก็คือมีหลักล้าน
อืมอืม อืม อืม
ซึ่งที่วันนี้มาเนี่ยก็คือได้รับความเสียหายกลายเป็นเขาเอาเราไปแอบอ้างว่าเราเป็นหลาน
อืม
แล้วเวลาไปไหนด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถ่ายรูปไว้ตลอดแล้วก็ให้คนอื่นรู้ว่าเป็นหลาน ทำให้คนเขาเข้าใจว่าเราเป็นแก๊งเดียวกับเขาสิบแปดมงกุฎ
อืม
ซึ่งเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่รู้จักไม่ไม่ได้รู้จักมาก่อนหน้านี้แต่มีช่วงที่เราไปไหนมาไหนกับเขาด้วยความที่เราเข้าใจผิด
อืม
ค่ะ
ระยะเวลาที่รู้จักกับเขานานแค่ไหน
น่าจะประมาณครึ่งปีค่ะ
อืมก็นานเหมือนกันเนาะหกเดือน
ใช่คือตอนแรกเขาทำให้เราไว้ใจเขามาในแบบในในมาดดีมากอะแล้วก็มาบอกว่าชื่อนายแพทย์พัฒน์เตชะไพบูลย์
อืม อืม อืมก็มาบอกว่าเป็นแพทย์ด้วย
ซึ่ง ใช่เป็นนายแพทย์มาแบบมาเป็นที่ปรึกษาเรื่องแบบความสวยความงามให้เราอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อ๋อ
เราก็เปิดใจอะเนอะก็แบบเออเขามาดีเท่าวันหนึ่งใช่
อืมอืมอืม แล้วก็คิดว่าเป็นแฟนคลับเป็นอะไรก็
ใช่ก็คุยดีกับเขาแต่ไม่ใช่เขาก็หาผลประโยชน์จากเรา
ทำไมความถึงแตกอะคะทำไมเราถึงรู้ว่าเขาเอาชื่อเราไปแอบอ้างแบบนี้
เอ่อก็เรื่องไลน์หลุดเนี่ยแหละค่ะกรณีที่ไลน์มันหลุดออกไป
อืม
แล้วก็มีนายทุนที่จะทำเพลงให้เขาก็แบบว่าเอ้ยไลน์มันหลุดได้ไงมันเป็นการคุยกันแค่สองคนพอไลน์มันหลุดออกไปเนี่ยเราก็สืบหาต้นตอว่าไลน์มันหลุดไปได้ยังไงเราส่งให้แค่คนเดียวคือ
อืม
พี อาร์ พี อาร์ ส่งต่อให้ให้สิบแปดมงกุฎคนนี้สิบแปดมงกุฎส่งต่อให้ไลน์ปลอมที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็ส่งไปต่อซึ่งมันมีสี่คนที่ได้รับไลน์แล้วก็ส่งต่อมามาที่เรา เราถึงไปสืบไปค้นชื่อว่า ชื่อคนนี้จริงๆแล้วเขาชื่ออะไร ซึ่งตอนแรกก็ค้นคำว่าพัฒเตชะไพบูลย์ค้นยังไงก็ค้นไม่เจอ ค้นแบบในแพทย์ศัลยกรรมเข้าไปแพทยสภาไม่เจอคือไม่เจอเลย
อืม
จนเราแบบมืดแปดด้านเราก็นึกขึ้นได้ว่าเขาเคยพาเราไปรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาเอ่อเขาเคยสนิทสนมกัน เราก็ไปถามเขาว่าความจริงเขาเลยบอกว่าเอ่อ น้องพลอยน้องพลอยลองเข้าไป search ว่าสิบแปดมงกุฎเตชะไพบูลย์สิ พอ search ขึ้นมาเท่านั้นนะคะแบบมือไม้สั่นไปหมดเลยคือเป็นหน้าเขาเป็นคดีเขาที่เล่าให้ฟังว่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วโดนสองหลักแบบมันแบบแรงมาก
อืมอืมสองร้อยล้าน
แล้ววันนี้เรามาแจ้งข้อหาอะไร
เอ่อหมิ่นประมาทแล้วก็แอบอ้างค่ะ
ด้วยการโฆษณา
ค่ะ
เราแสดงหนังเรื่องอะไร
เอา เอ่อหนังเรื่องความรักสถาปฏิหาริย์ค่ะ
ช่องไหน
เป็นหนังโรงภาพยนตร์นะคะเป็นโครงการใช่ค่ะของแม่ชีเสถียรธรรมสถานค่ะ
หนังใหญ่
แล้วหนังเรื่องอื่นที่ว่า
ก็มีละครเจ้าจอมทางช่องสามค่ะแล้วก็มีซิงเกิลเพลงโชว์ค่ะ
แสดงเป็นอะไรอะเรื่องต่อ
แล้วก็ เป็นตัวร้ายค่ะชื่อดวงตาค่ะแล้วก็เป็นเล่น เอ็ม วี ที่ที่เขามาหลอกเรื่องหญิงลีอะค่ะที่เชื่อสนิทใจก็คือหญิงเล่น เอ็ม วี ของหญิงลีด้วยแล้วก็สนิทกัน
เล่นยังไงเอ่ย
แทงข้างหลัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะก็เลยเข้าใจว่าก็เวลาคุยกันแล้วเขาก็เนียนมากอะว่าแบบเออเป็นไงคิดถึงเจอกันซึ่งวันนี้ค่ะทั้งทั้งตัวพลอยเองกับตัวหญิงลีเพิ่งได้คุยกันแล้วก็ได้แบบรู้ว่า
อืม เพิ่งรู้
ต่างคนต่างแบบเป็นตัวปลอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้มีเบอร์กันแต่ไม่เคยถามเลยคือเราไม่เคยเอะใจเลย
อืม
อยู่ดี
ค่ะ
พี่พลอยสวัสดีค่ะแล้ว แล้วอย่างของพลอยเองนี่คือพลอยได้ร่วมลงทุนอะไรกับเขาไหม
อ๋อโอเคครับพี่
เออยังไม่ได้ร่วมลงทุนค่ะแต่ว่าเขาเนี่ย
ถ่ายผู้กลับสักภาพนะหญิง
เขามาชวนแล้ว
เขาค่ะ
หญิง ผู้กลับเขาอยากถ่ายด้วยอ้าว
เอออ่ะ
อ้าวยิ้มยิ้มมองกล้องกับผู้กลับมองกล้องนี้
<laughs> เดี๋ยวเขามองกล้องนู้น